podcast เรื่องสั้น เสียงจากการภาวนา ในช่วงเวลาที่ความวุ่นวายของชีวิตทำให้รู้สึกเหมือนถูกกดดัน จึงมีการเดินทางเข้าสู่ความเงียบสงบ ผ่านการสวดมนต์และการทำสมาธิ ผู้ชายคนหนึ่งค้นพบความสงบในเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงที่นำพาเขาไปสู่ความเข้าใจในชีวิตและตนเอง การเริ่มต้นด้วยบทสวด อิติปิโส เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาได้สัมผัสถึงพุทธานุภาพและการเชื่อมโยงกับพลังงานในอากาศ เขาทบทวนความหมายของบทสวดเพื่อค้นหาว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเองอย่างไร จากนั้นเขาจึงค้นพบว่าความบริสุทธิ์ของธาตุทั้งสี่นั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะมีพลังเมื่อมันผสมผสานกับอากาศ ตลอดการเดินทางนี้เขาเริ่มเข้าใจเหตุการณ์ในชีวิต ผ่านการสะท้อนความรู้ที่ได้จากการเรียนพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก การที่เขามองเห็นภาพและได้ยินเสียงที่ไม่รู้จัก ช่วยให้เขาเข้าใจความเชื่อมโยงของทุกสิ่งรอบตัว เสียงจากการภาวนา ไม่ใช่แค่การสวดมนต์ แต่มันคือการค้นพบว่าเราเป็นใคร และสิ่งที่เราต้องการในชีวิตหากไม่มีร่างกายนี้ เขาจะเป็นใคร นี่คือคำถามที่เขาตั้งใจจะค้นหาคำตอบในทุกๆวัน ในที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่าการรู้แจ้งคือการยอมรับความจริงและความเป็นไปของชีวิต การสวดมนต์จึงไม่ใช่เพียงการทำตามพิธีกรรม แต่เป็นการเชื่อมโยงกับความหมายที่ลึกซึ้งและพลังงานที่อยู่รอบตัว และด้วยความเข้าใจนี้ เขาพบว่าตนเองมีสุขภาพจิตที่ดี อารมณ์ที่สดใสและสามารถเลือกสังคมที่เหมาะสมในการใช้ชีวิต นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง เสียงจากการภาวนาเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นการค้นหาตนเองที่ไม่หยุดยั้ง และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆที่มองหาความหมายในชีวิตเช่นเดียวกัน